อ่าโอเคครับสวัสดีเพื่อนด้วยครับผมตอนนี้อยู่ใน game Overwatch Gameplay ใน part ที่ สามสิบสองนะฮะสามสิบสองป่าวะ สามสิบสาม สามสิบสามน่าจะสามสิบสามฮะจำไม่ได้แล้วลืมหมดแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้จำได้เท่าไหร่ฮะ ด่านนี้เหมือน part ที่แล้วเลยโอ้โหเหมือนจำได้ครับว่าเล่น Capture the Flag นี่แหละ โอ้ตายละ โอเค ดูสิว่าทีมโอไม่มีแท้งอย่างนี้ เหมือนรับรู้ถึงชะตากรรมฮะโอ้มีแท้งตัวหนึ่งแล้ว No Defense Hero แม่งหัวใจ carry กันทุกคนเลยอ่ะ จะทำยังไงเนี่ย Roadhog แล้วกันฮะ Lucio maybe ไม่ทันแล้วเพื่อนต้องต้องแท้งสองตัวดิ จริงๆเออมี defense ละ ยังไงก็น่าจะต้องการแท้งอยู่ดีฮะ เดาว่านะ เอาไว้ตัดพวกตัวอย่างเซนตาด้วย ช่วงนี้ตัวฮิตเหลือเกิน โอเคฮะ มาเลยห้าวิแล้ว โอเค ดูจากโอ้โหอีกทีนึงก็ห้าห้าเลยป๊าดตายละ ตายแล้วฮะ ดูซิว่าเขาจะโหดหรือเปล่าฮะ โอเค มันโกงมันโดดขึ้นได้อยากขึ้นบ้าง เฮ้ย แม็กคีโหดนะเนี่ย มานี่มาทักทายกันหน่อยสวัสดีเพื่อน ต้องเน้นๆกันหน่อย ทักเอ้าเฮ้ยมันติดอ่ะเฮ้ย ติดอ่ะทำไมติดอ่ะ อะไรวะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทักไม่โดนเลย ทักทายกันหน่อย เสียดายเลยยิงไม่โดนฮะ โอเคมาไม่โดนไม่ถึง มานี่มา มานี่มา โดนแล้ว ทักทายกันหน่อยนะจังรัดโดนไหม สับอัดเอ้ยเฮ้ยไม่ไม่ตาย เฮ้ยตัดได้อยู่ฮะ แต่แอสซิส อ่า เอายิงไม่โดนแม่ง โคตรน่าเกลียดเลย มานี่รู้นะว่าจะไปฝั่งนั้นมานี่อืมไม่ไม่โดนด้วย เซ็งว่ะ มาเหมือนทีมเขาจะ มีปัญหาฮะ เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่โดนโทษเพื่อน ตีมันทั้งหลังเออมาแทงโอ้แทงสามว่ะ ไม่โดนด้วย ต้องหาคนไปเก็บ เมอร์ซี่แล้วฮะสวย แจม ตัวไหนไหมข้างหลังว่ะไปไหนแล้ว ไปไหนมาสวัสดีกันหน่อยยังตินะฮะวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ฮิวเลยเนี่ย เพื่อนบวกดีฮะ คือแทบไม่ต้องใช้ทำไม่ต้องทำอะไรเลยแค่คุกให้โดนอย่างเดียวลงมา เฮ้ยแม่งแม่งจะข้ามมันพยายามจะข้าม อือหือ รอหลบข้างๆก่อน น่าจะแจ่มอยู่ฮะ โอเค เฮ้ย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  มามา จะเปิดโลกก็ออกมา เฮ้ย มาคุณแม่งแม่งดื้อว่ะ มันมันดื้อมานี่มานี่หน่อยเอามันเกนจิเอามัน สวยตัวแทงตายหนึ่งตัวแล้วฮะ ต้องมาช่วยเพื่อนต้องมาช่วยเพื่อนอือฮึไปซะ ไปซะพ่อหนุ่มไม่น่าเลยว่ะ ลูซิโอลูซิโอ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีกันหน่อยตีเลยเฮ้ยเฮ้ยโหดไปเปล่า อันติอย่างนี้ อืมมา เริ่มเปลี่ยนตัวฮะเอาอย่างนี้ก็ชอบไปดิของชอบฮะ ยิงไม่โดนไม่ใช่อะไร ใจเย็นใจเย็นโอ้ใช้เร็วมากมาไม่โดนฮะเฮ้ย มานี่เลย อุ้ย ขอเน้นๆหน่อย เพื่อนโหดฮะบอกเลย แต่นี้ในทีมไม่มีใครโอ้สี่ตองสี่สิบเก้าอ่ะ <laughs> ทุกคนสี่สิบเก้าหมดเลย โอ้โห อ่าสี่สิบเก้าหมดแล้วก็ต้องเอาหน่อย โอเค <laughs> โอ้แต่คนนึงบอก เอาเฮ้ยไปค้างหน้าไหนเนี่ยโอเค <laughs> ทุกคนก็ต้องมีพลาดพลังฮะมันคือพลังเห็นไหมบางทีแม่งเจอแบบโหดๆก็มี โอ้มา เวลารวมพลังกันแล้วฮะ พวกนั้นแม่งห้าสิบไม่จริงฮะ โอ้ยโหดโหดอยู่ไล่มันไล่มัน ไล่มันหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วเอาหน่อยเพื่อนโอเคตายหนึ่งแทงตายหนึ่งฮะ อืม แป๊บมานี่มานี่อุ้ย แม่งเอ้ยจะเคาะเคาะไม่ทันฮะ ก็คิดไปแล้วแหละแม่งต้องมีการเคาะเกิดขึ้นแต่ตัวเนี้ยโซเยอร์เฮ้ย โอ้โหเซ็งเลยแม่งใส่เกาะทันแน่วะ มานี่เลยมานี่เลย มานี่รู้ว่าจะไปไม่ให้ไปหรอกไม่มีไม่มีเกาะด้วยอืม เกนจิเอามันมันไม่มีเกาะอือหือโดนไปซะ เฮ้ยไม่ให้มาก่อนเว้ย เอ้าตายเลย โอ้ไม่เป็นไรครับเพื่อนเหลือเยอะ ถือว่ามันครับตัวนี้ อ่าอืมโดนสไลด์นี่เองตายเลย <laughs> โคตร เจ๋งเลยฮะไม่ได้ดูไม่ได้ดูฮิวเลือดเหมือนกัน โอเคมีอันติเอาด้วย อ่า ไปต่อฮะ หาหาหาเหยื่อก่อน เดี๋ยวก่อนอุ้ยแม่งยิงมายิงมา มานี่เปิดโล่ทำไมตีมันดิเลนฮาร์ดตีมันดิ โอเค มานี่มาทักทายกันหน่อยเหมยใช้ skill ไปซะ เดี๋ยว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 มี Reaper ด้วยฮะ เฮ้ยติดเสาติดเหล็กว่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อือเฮ้ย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  เหมยแม่งเมย์แม่งโอ้โหขึ้นเลยฮะ ยอมไม่ได้โอเคอยู่เงี้ยดีละ ไว้ตุยหลังฮะ อ่า ไม่ตุยก็ได้ลงมาก่อน โอเคเอาปะล่ะเปิดโล่มาดิ โอ้ยติดติดเหล็กว่ะโหแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็น เดี๋ยวไปใช้อย่างนั้นมันไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง โอ้โห อุ้ยสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยเหมยเหมยบังอยู่ รถไอเรียนฮาร์ดทีมเราก็บังฮะ ใจเย็นๆเพื่อนไม่โดนเลยล้มพอดี ออกมา ออกมา อ่ายิงที่ขวาเนี่ยบอกเลยแม่งแรงมากเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลด้วย มาดิ โอ้ยติดโอ้จะเอาซาเลีย ให้กลายเป็นตัวนี้นะอ่า ขอโทษเพื่อน โอ้ เดี๋ยวสวยละสวยละโคตรสวยบอกเลย สวยแน่เฮ้ยแจม มานี่ทักทายกันหน่อยเลือดเลือดเลือด ช่วยด้วยอุ้ยสวย อืมเกือบแล้วฮะ เพื่อนตัวอื่นแม่งจัดการได้เร็วมาก ไม่ยอมให้ตัวแท้งอย่างเราโดนทำร้ายฮะ โอ้ยแจมแจมเลย โอ้โห ไอคนในห้องนี้แม่งน่าปาร์ตี้มากเลยฮะถ้าเล่นกันแบบอย่างเงี้ย โอ้เจ๊ง ขอให้เจอมันอีกอะสัก เป็นไปไม่ได้อะน่าจะยาก ต่อให้กดกดเลยก็น่าจะยากฮะ แบบเล่นจบแล้วกดเลยกดต่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีมันก็มีโอกาสเคยเจออยู่นะแบบเล่น พอไม่ว่าจะชนะหรือแพ้กดเลยปุ๊บอาจจะได้เจอทีมเดิมนะค่อนข้างสูงอยู่ อ่า แล้วยิ่งถ้าปาร์ตี้เท่าๆกันนะแบบไปสักสามคนเงี้ย ก็จะเจอหน้าเดิมๆนะประมาณนั้น แต่ไม่บ่อยไม่บ่อย game มันคนเล่นเยอะอยู่แล้วฮะแถมเซิร์ฟอเมริกาด้วย ซึ่งก็น่าจะรวมกับ เซิร์ฟสิงคโปร์บ้านเรานะประมาณนั้น อ่าเหมือนปล่อยให้เอเชียเป็น เป็นพวก ฝั่งเกาหลีญี่ปุ่นมากกว่าอะไรประมาณนี้ เพราะคนเล่นมันเยอะกว่าฮะ มามานี่เฮ้ยแม่งโอ้สะบัดอะพอดีเลยไม่งั้นนี่โดนแล้วเนี่ย แต่โดนโคตรแรงเลยว่ะ มันเป็นตัวเคาน์เตอร์ อย่างอย่างหนึ่งเอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วกลายเป็นจังหวะสองแล้วพลาดฮะ โทษเลยว่ะ อือหือ ขอโทษเลยฮะ เป็นไงบ้างโอ้โหตายแล้วแม่งฮึดเหิมแล้วไงล่ะ มันปลุกพลังในตัวออกมาแล้วฮะ อุ้ย เรียบร้อยท่านทานไม่ไหวอยู่ดีฮะ รอเพื่อนดีไหม เอ็นจีรอดมาให้ได้เอ็นจี ไม่ถึง โอเคโอ้แต่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันฮะ เข้าจุดเลย โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นริปเปอร์ ไม่น่าลงไปโง่ๆเลยอ่ะอันนี้โง่เลยฮะ โอ้โห โดนไปนี่เต็มๆเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนเราก็โหดนะจริงๆเพื่อนโหดฮะผมไม่ได้โหดหรอก บางทีแม่งจังหวะเข้ากันดีโดนแล้วฮะมีคนตัน มาเรียบเลย โอเคต้องมารวมมาต้อง ต้องมารวมกันก่อนละ มาฮึดกำลังกันเฮ้ยไปแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้ฮุกไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยเอามัน เอาเฮ้ยไม่น่าไม่น่ากดฮิวเลอร์ ดูดูเกนจิดิขนาดเดียวเข้าไปคนเดียววะเนี่ย มานี่เลยช่วยยิง โอเค หมดแล้วฮะ โคโค่บอย เดี๋ยวเรา อยู่ฝั่งนี้แล้วกันเผื่อมีคนมาตุ๋ยฮะ แต่ต้องไปดูตรงห้องอะ ห้องแม่งชอบมีคนลง โอเคตุ๋ยดีไหมตุ๋ยดีไหม เฮ้ยใจเย็นไม่ออกเป็นหรอก อืม ไม่เอาฮะยังอย่าเพิ่งออกไป โอเค ไป เฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้แม่งไม่มีใครออกมาเลยครับคือตายหมดแล้วเหรออะไรวะ ตายหมดเลยอ่ะไม่ไม่มีใครกลับมาเลยแก้แค้น อ่า เซ็งเลยฮะ ปล่อยอันติว่าวเลย ไม่มีใครอยู่เลย น่าจะยาวแล้วแหละ อ่า เอ้ยไม่โดน โอ้ ถ้าโดนนี่ เอาเรื่องอยู่อะเสียวเลยฮะ มา มานี่ฮุกคืนอืมเกนจิช่วยเฮ้ย เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว อู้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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ติดหินอีก คิวสองด้วยดูเกนจิฮะอยากเห็นจอมากเลยแม่งทำอะไรของแม่งอยู่วะ เอ้าไม่โดนอุ๊ยเอาเอาตายนะตายนะ <laughs> เข้าหัวฮะ เทอร์ซี่งงแน่เอ้ยเทเทเซอร์เทเซอร์เทอร์ซี่ฮะ ไปได้ไงอ่ะ มาเดี๋ยวช่วย ulti ปะเนี่ยนั่นไงไม่โดนด้วยแต่เกือบ สวยละ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยออกไปออกไป อือแม่งเอ้ย เอาเพื่อนตายหมดเลยเหรอ เจอโซเยอร์ตุ๋ยฮะ ไม่ไหวอ่ะ ไปเปรี้ยวซ่าตรงแถวประตูทางออกพอดีฮะโดนเลยโดนไล่กันยับเลย โอเคแต่เพื่อนยังเหลือเยอะอยู่ฮะ น่าจะมีเราตายคนเดียว มาช่วยแล้ว มา เข้ามาช่วยแล้ว ปึ๊บมาหน่อยสวัสดีอืมบายบายนะ หิวเลือดโชว์เลย โชว์ถึงความเอาจริง โชว์ถึงความเอาจริงอุ้ยตายด้วยฮะ เข้าหัวลงเลยเข้าหัว โอเคพากอนคอนซูมอยู่แล้ว <laughs> เข้ากันอย่างน่าจะให้หน่อย โอเคโดนเสียวโดนตุ๋ยก็เข้าจุดก่อน เออนี่แน่ทันพอดีฮะ เดี๋ยวเราก็ได้ยิง เอออุ้ยไม่โดนเอ้า โอ้ยนี่แม่ง <laughs> เกือบแล้วเกือบเกือบเหวอแล้ว โอเค อุ้ยไม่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 ถึงฮะ ไม่ถึงนี่แน่ ตัวแท้งระยะนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีตัวเหมือนมีตัว เอ้า เหมือนมีตัวมา โอเค ไหนไหนไหนมานี่สิฮะโอ้โหแม่ง เอาหน่อยเอาหน่อยออกไป เออ ไม่ได้โดน อีแต่ชนะฮะโอเค อ่า จบไปแล้วฮะ สำหรับเกมนี้โหมันน่าดู กลายเป็นคนเล่นโหดมาซะงั้นเลยฮะ โหดจริงไงคนนี้มันของจริงฮะ ดูดีกว่าว่าเพลย์ game เขาเป็นยังไง นั่นไง เมเมเผลอฮะ อุ้ย อุ้ย อืม โดน โคตรโหดฮะดากอนเบดคิว เจ็ดฮะ ถือว่าเยอะอยู่เฮ้ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ฮุก เอาให้ซับให้ซับไป โอ้โหแม่งขึ้นทีมเดียวกันหมดเลย <laughs> โคตร โอเคจบไปแล้วฮะ มันแน่นอนเกมนี้ครับ ถือเป็น part ที่สนุกพอสมควรนะ แหม ทุกคนทำงานอย่างเป็นเป็นระบบฮะ คือมีความรู้สึกว่าแบบเหมือน ทุกจังหวะที่มีการปะทะนี้จะมีเพื่อนมาช่วยได้ตลอดฮะ ประมาณนั้นห้าสิบเลยเว้ย เฮ้ยกว่าจะขึ้นมามันใช้เวลา บางทีบางทีเจอหลุดเงี้ย disconnect แบบออกไปเลยอะ ห้าคนสู้หกคนเกมนี้ยังไงก็ไม่ไหวฮะเกมอื่นมันจะพออาจอาจจะแบบ สูสีหรือ มีปาฏิหาริย์แต่นี้ไม่เลยฮะอันนี้ยากเลย โอเคก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ต่อๆไปก็ ขอบคุณมากที่ตามชมเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย